เก็บเอ้ยเปียกหมดเลย
ไปด้วย เป็นหาดในยางภูเก็ตนะคะ คุณยายเดินออกกำลังกาย คุณยายเดินออกกำลังกายทะเลสวยมาก โอ้ยมาอีกแล้วเห็นไหมเครื่องบินขึ้นอีกแล้วหน่นหน่น หน่น
เครื่องบินปะ
เออพุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นอ่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวก็ขึ้นอีกเดี๋ยวก็ขึ้นอีกแต่เราต้องไปยืนตรงร่มๆ
อยู่
ฮัลโหล วิดีโอวิดีโอ บ๊ายบาย
ฮะคิดเสร็จแล้ว